ดีค่ะวันนี้นะคะแหม่มจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินเปล่านะคะ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ แปลงนี้นะคะจะเป็นที่ดินเปล่ารูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลย แล้วก็ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตอย่างดีนะคะ มีไฟฟ้านะคะ มีน้ำประปาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในทำเลตัวเมืองชัยภูมิค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ห่างอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หากคุณผู้ชมอยากจะได้ที่ดินสวยๆนะคะสำหรับปลูกบ้านในตัวเมืองชัยภูมินะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวานะคะ ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบแปลงเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะคะ หากคุณผู้ชมแจ้งว่าเอ่อเราจะกู้ได้หรือเปล่า กรณีไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะ แปลงที่ดินเปล่าเราก็กู้ได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มดูแลให้ให้ลูกค้าเป็นเจ้าของแบบง่ายดายเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการซื้อที่เปล่า แล้วก็อยากจะปลูกบ้านในสไตล์ที่ชอบของตัวเองนะคะ ก็แนะนำแปลงนี้เลยกำลังสวยๆเลยค่ะ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวานะคะ เนื้อที่สวยงามพอดีเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้กับปางกู่นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับศาล เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลชัยภูมินะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟฟ้าพร้อมอยู่เรียบร้อยมีเพื่อนบ้านนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจก็โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ